สิ่งที่ดึงดูดเฮ็ดให้น้องลี่อยากมาจังหวัดขอนแก่นของประเทศไทยแม่นหยังทุกคนฮู้บ่ นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่แหละทุกคน นั่นก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น เทื่อนึงน้องลี่มีโอกาสได้ขี่รถกาย แต่บ่ได้มีโอกาสเข้ามาในเขตโรงเรียน น้องลี่ก็เลยตั้งอกตั้งใจครั้งนี้ ที่จะมาเบิ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่มีเนื้อที่ทั้งหมด 5,000 ไร่ทุกคน น้องลี่อยากมาเห็นกับหูกับตาว่าเป็นที่แบบเพิ่นล่ำลือแท้บ่ มื้อนี้น้องลี่ได้มีโอกาสมาเห็น สิเป็นแนวใดนั้น เดี๋ยวน้องลี่สิถ่ายคลิปนี้มาฝากทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลย
ฮ้อนเด้เนาะ สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อเนาะ ตอนนี้ทุกคนน้องลี่อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคน เป็นสถานที่ที่น้องลี่ตั้งใจมาขอนแก่นเทื่อนี้ก็คือตั้งใจอยากมาบ่อนนี่แหละทุกคน เพราะว่ามีคนหลายคนเพิ่นเว้าว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีเนื้อที่แบบกว้างที่สุดในขอนแก่นว่าซั่นทุกคน กว้างที่สุดในจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นว่าซั่นทุกคนเนาะ มีพื้นที่ทั้งหมดละแม่น 5,000 เท่าใด 5,000 ไร่ทุกคน ตอนนี้เข้ามาฮอดละ แดดฮ้อนแท้ฮ้อนว่าทุกคน แล้วก็เข้ามาความว่ากว้างหั้นนะ จนบ่ฮู้สิเริ่มจากจุดใดก่อน บ่ฮู้ว่าทางใดเข้า ทางใดออกเลยทุกคน น้องลี่เคยมีพี่ FC ท่านหนึ่งเพิ่นพาขี่รถอยู่นอกโฮงเฮียนหั้นนะ จนว่าแบบไกลแท้ไกลว่า บ่อนเข้าอยู่บ่อนหนึ่ง บ่อนออกหั้นนะ ต้องขี่รถหลายนาทีเลย จึงไปฮอดบ่อนออกทุกคน ตอนนี้น้องลี่อยู่ในโฮงเฮียนแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดของโฮงเฮียนเลยเด้อทุกคนเด้อ น้องลี่สิมาเริ่มจากบ่อนนี้เลย ตอนนี้น้องลี่อยู่ถนนสหศาสตร์นะทุกคนเนาะ น้องลี่ต้องไปคณะพยาบาลศาสตร์ แม่นเลี้ยวซ้ายไปอีก 500 เมตร สำนักงานอธิบดี ไปเลี้ยวซ้ายไปอีก 1.4 กิโล คณะเกษตรศาสตร์แม่นไปด้านหน้า 200 เมตร สำนักบริหารวิชาการไปอีก 600 เนาะทุกคนเนาะ คือกว้างแฮง น้องลี่กะบ่ฮู้ บ่แน่ใจว่ามีจักคณะเด้อทุกคนเด้อเนาะ เดี๋ยวน้องลี่สิถ่ายเอาบริเวณแถวๆนี้ให้พี่ FC เบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้ก็คือเที่ยง 1 โมงทุกคน น้องลี่ก็เลยว่าผ่านมาแถวนี้ก็เลยว่ามาถ่ายเลยเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันทุกคน ฮ้อนขนาดเลย
ຕອນນີ້ກໍຄືຂີ່ລົດຕຽມເລາະທົ່ວມະຫາໄລຂອນແກ່ນທຸກຄົນ. ກະຊິວ່າເລາະທົ່ວບໍ ມັນກະບໍ່ເຊີງວ່າທົ່ວເດີ້ທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມັນກວ້າງໃຫຍ່ແຮງ ໃຫຍ່ລະດັບທີ່ແບບວ່ານ້ອງລີຊອກຫາທາງເຂົ້າ ແລ້ວກະທາງອອກບໍ່ເຫັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງເຂົ້າຢູ່ບ່ອນໃດ ທາງອອກຢູ່ບ່ອນໃດເນາະ. ແລ້ວນ້ອງລີກະ ແຕ່ລະຕຶກນ້ອງລີກະມີແຕ່ຂີ່ລົດກາຍຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ເນາະ. ຕຶກແລກກໍຈະເປັນຕຶກນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ມີຜູ້ໃດຮູ້ແດ່ວ່າມາເຫັນຕຶກນີ້ກ່ອນນະ ແມ່ນທາງເຂົ້າຫຼືທາງອອກ? ແຕ່ທີ່ແນ່ໆ ນ້ອງລີວ່ານ້ອງລີບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃນທາງເຂົ້າ ເພາະວ່ານ້ອງລີບໍ່ເຫັນປ້າຍຂອງໂຮງຮຽນເລີຍທຸກຄົນ. ໜ້າຈະເປັນທາງອອກເນາະ. ບອກເລີຍວ່າເປັນມະຫາວິທະຍາໄລທີ່ແບບໃຫຍ່ແຮງທຸກຄົນ. ໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າ ໃຫຍ່ຈົນຫຼົງ ຈົນບໍ່ຮູ້ວ່າທາງໃດເປັນທາງໃດ. ມີແຕ່ຂີ່ລົດໄປເລື້ອຍໆທຸກຄົນ. ຂີ່ໄປຂີ່ມາກະ ນ້ອງລີກະນຶກໄດ້ວ່າມີ FC ແນະນຳນ້ອງລີວ່າ ຢູ່ໃນນີ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ມັນຈະມີຫ້າງສັບພະສິນຄ້າ ມີເຊເວັ່ນ ມີແບບ ມີທຸກຢ່າງເລີຍນະທຸກຄົນ. ມີຮ້ານແອັບໂປ້ ມີຮ້ານຂາຍໂທລະສັບ ມີຮ້ານຂາຍຫຼາຍໆຢ່າງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ລະຕອນທີ່ນ້ອງລີໄປນີ້ກໍໄປຕອນທ່ຽງທຸກຄົນ ກໍຈະໄດ້ພາບບັນຍາກາດມາຝາກປະມານນີ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ເນາະ. ກໍຄືເວລາມີຈຳກັດ ນ້ອງລີກໍເລີຍວ່າຂີ່ລົດວົນ ແຕ່ລະບ່ອນກໍຈະບໍ່ໄດ້ແວະເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ເນາະ. ກະໂຮງຮຽນແຕ່ລະຄະນະກໍຈະເປັນຕຶກໃຫຍ່ໆ ສູງໆ ຫຼາຍໆຊັ້ນແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ພີ່ໆ FC ຜູ້ໃດທີ່ຢູ່ຂອນແກ່ນ ແລະເຄີຍມາຮຽນຢູ່ມະຫາວິທະຍາໄລຢູ່ນີ້ບໍ່ທຸກຄົນ? ແລະນ້ອງລີກໍໄດ້ຍິນມາແວ່ວໆວ່າ ຢູ່ທີ່ນີ້ເພິ່ນຈະມີແບບເກັບສົບໃຫ້ເຮົາໄປເບິ່ງແດ່ວ່າທຸກຄົນ ປະມານນັ້ນເນາະ. ກະນ້ອງລີໄດ້ມາເຫັນແລ້ວກະ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ ຮູ້ສຶກແບບໃຫຍ່ ແບບຈະເລີນຫູຈະເລີນຕາທຸກໆບ່ອນເລີຍ. ທີ່ເຫັນນ້ອງລີປິ່ນກ້ອງໄປປິ່ນກ້ອງມານີ້ກໍຄືຈົນແບບບໍ່ຮູ້ຊິເບິ່ງດ້ານໃດຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຄວາມວ່າໃຫຍ່ ຄວາມວ່າກວ້າງ ປິ່ນໄປຊ້າຍພັດຢາກເບິ່ງຂວາ ປິ່ນໄປຂວາພັດຢາກເບິ່ງຊ້າຍຊີ້ນະເນາະ. ແລະສິ່ງທີ່ນ້ອງລີຄິດໄດ້ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເຫັນມະຫາວິທະຍາໄລຂອນແກ່ນ ຫຼືວ່າເພິ່ນເອີ້ນອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄື ມ.ຂອນແກ່ນບໍທຸກຄົນ. ຂະໜາດ ມ.ຂອນແກ່ນຍັງໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ລະ ນ້ອງລີກໍເລີຍຄິດວ່າຖ້າ ມ.ກຸງເທບຊິສ່ຳໃດທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄື ມ.ຂອນແກ່ນນີ້ກໍຄືເປັນແບບໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນພາກອີສານລະບໍທຸກຄົນ. ນ້ອງລີໄດ້ຍິນມາວ່າແນວນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືມະຫາວິທະຍາໄລຂອນແກ່ນໂຕນີ້ນີ້ເອງ ແລະກະເປັນຄວາມຝັນຂອງຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນທີ່ມັກທາງດ້ານການແພດເນາະທຸກຄົນເນາະ.
เพิ่นก็อยากมาเฮียนอยู่นี่คือกัน และแน่นอนอยู่นี่หั้นนะทุกคน น้องลี่เห็นบ่อนปฏิบัติธรรมเด้ทุกคนเนาะ แล้วก็มีเซเว่น มีห้างสรรพสินค้า แบบมีหลายบ่อน มีธนาคาร มีแบบทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษานะทุกคนเนาะ และทุกอย่างก็คือแบบดี ดีเลยแหละทุกคน แต่น้องลี่บ่ฮู้ว่าการศึกษาสิเป็นแนวใดเด้อเนาะ ก็คือเบิ่งภาพโดยรวมที่น้องลี่ขี่รถเบิ่งนี่คือดีแฮง มันบ่แม่นบ่เชิงว่าแบบเป็นมหาวิทยาลัยโล้นๆเลย อันนี้ก็คือจะเป็นแบบฟีลคืออยู่แบบมันคักนะทุกคน ก็บ่ฮู้จะอธิบายแนวใด มีป่าไม้ มัน ถ้าคนบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้ว่าตอนนี้ขับอยู่ในเขตโรงเรียนนี่นะทุกคน เพราะว่ามีรถหลายแฮง มีรถวิ่งผ่านหลายแฮง แล้วกะเบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆทุกคน มีต้นไม้ มีทุกอย่าง แล้วผู้ใดสิฮู้เนาะว่าแม่นเขตมหาวิทยาลัยซี้นะทุกคน มันเป็นฟีลประมาณนั้นเนาะ ขี่ไปขี่มาน้องลี่ก็บ่ฮู้ว่าไปโผล่อยู่จุดใดของมหาวิทยาลัยแล้วเด้อนี่นะทุกคนเนาะ ความว่ากว้าง ความว่าใหญ่หั้นนะ จนแบบขับไปเรื่อยๆ จนหลงทาง จนตอนสิออกหั้นนะทุกคน น้องลี่ต้องได้ใช้ Google Map ในการช่วยหาทางออกเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่น้องลี่มามหาวิทยาลัยขอนแก่นนี้ น้องลี่บ่เห็นคนที่ใส่ชุดนักศึกษาเลยทุกคน หรือว่าน้องลี่มาบ่ถูกโมง บ่ถูกยามบ่เนาะ มาตอนบ่ายทุกคน แทบบ่เห็นเลย เห็นแต่รถเนาะ รถกายไปกายมาหลาย นี่ทุกคน โตนี้ก็จะมีอันธนาคารหลายธนาคารเลย แล้วกะความว่ากว้างใหญ่หั้นนะทุกคน มีไฟแดงอยู่ในโฮงเฮียน มีไฟเขียวไฟแดง หรือว่าทุกคนที่มีหั้นก็คือย้อนเขตโฮงเฮียนนี้เป็นทางผ่านไปมาบ่ทุกคน อันนี้น้องลี่บ่ฮู้แท้ๆเด้อ ถามพี่ๆ FC เพื่อเป็นความฮู้ ด้วยความที่แบบมันใหญ่เกินหั้นนะทุกคน 5,000 เฮกตาร์ เอ้ย 5,000 ไร่เนาะทุกคนเนาะ 5,000 ไร่ น้องลี่ก็เลยแยกบ่ออกเลยว่าออกมาจากเขตโฮงเฮียนละบ่ หรือว่ายัง ประมาณนั้นล่ะทุกคน มันเป็นฟีลที่แบบงงๆเนาะ ถ้าหากมีโอกาสได้กลับมาอีกเทื่อหนึ่ง ได้กลับมาขอนแก่นอีกเทื่อหนึ่ง น้องลี่จะกลับมาอีกทุกคน จะเอาเวลามาหลายกว่านี้ ทริปนี้ที่มาขอนแก่นนี้ทุกคนก็บ่ได้หวังอิหยังหลาย น้องลี่ก็แค่แบบอยากมาถ่ายคลิป อยากมาพักผ่อนแด่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้องลี่มีเวียกมีงานที่แบบหนักสมองหลาย ก็เลยว่าอยากมาพักผ่อน และหนึ่งในนั้นที่น้องลี่อยากมาหลายก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น มื้อนี้น้องลี่ได้มีโอกาสมาละ มาเห็นละกะแบบบ่ผิดหวังเลย แต่สิ่งหนึ่งที่น้องลี่ยังบ่เห็นก็คือ มันยังติดอยู่ในใจทุกคน มันกว้างหลาย น้องลี่ยังซอกบ่เห็น
ตอนนี้กำลังซอกทางออกอยู่ทุกคน มันกว้างขนาดเลย ก่อนที่สิแบบสิมาได้นี่ก็ต้องได้ใช้ Google Map ในการช่วยเด้ทุกคน โอ้กว้างขนาดเลย แต่ละคณะก็อยู่ห่างกันบ่หลายทุกคน ทุกอย่างดีหมด ถนนดี บรรยากาศดี เมื่อกี้นี้ซอกทางออกยังบ่เจอทุกคน น้องลี่ขี่อ้อมไปวนมาก็มาเจออาคารเรียนรวมเนาะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มี ที่พระเนาะ มีบ่อนไหว้พระ มีพระ เดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่สิไปไหว้พระ แล้วก็สิออกไปเนาะทุกคนเนาะ ไปหากินข้าวสวย เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวสวยเทื่อเนาะ เดี๋ยวสิพาไปไหว้พระแล้วกะเบิ่งบริเวณแถวนี้เนาะทุกคนเนาะ มันกว้างแฮง กว้างแท้กว้างว่านะทุกคน จนแบบสิออกสิเข้าก็ต้องได้ใช้ Google Map ในการนำทาง ระวังรถด้วย ไป ตอนนี้น้องลี่อยู่ อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคน มา ปิ้นมาเฮ็ดรูปปก ปะ เฮาบ่ได้เข้าไปด้านในเด้อทุกคนเด้อ แต่ละตึกกะมีแต่เบิ่งภายนอก เต่า เต่ามันดูอะไรเนี่ย โอ้ มีทั้งเต่า มีทั้งปู ไป ขึ้นไปไหว้พระก่อน
ຫຼັງຈາກທີ່ໄປໄຫວ້ພະລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ນ້ອງລີກະໄດ້ວົນກັບມາທາງເກົ່າ ກະໃຊ້ Google Map ໃນການຊ່ວຍຫາທາງອອກທຸກຄົນເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຊິປະມານນີ້ເດີທຸกคนเด้อ แดดมันฮ้อนหลายเนาะ ร่างกายก็แบบเริ่มบ่ไหวแล้ว หิวข้าวแล้ว อิหยังประมาณนั้นทุกคน น้องลีไปถ่าย แต่ว่าบ่ได้แวะห้างสรรพสินค้า บ่ได้แวะเซเว่นอยู่ในมหาวิทยาลัยเบิ่ง เนื่องจากว่าน้องลีฟ้าวอยากกินข้าว แล้วก็แดดฮ้อนแด่เนาะ น้องลีก็เลยรีบออกมาทุกคน ได้คลิปมาฝากประมาณนี้เด้อเนาะ ถ้าไว้มีโอกาสหน้าน้องลีสิมาใหม่ ขอบใจหลายๆ ที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ